เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สองข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ สี่สิบเก้า นะคะ It became a จุดจุดจุด of honor and authority in Southeast Asia นะคะ It นี่คืออะไรทุกคน It ก็คือร่มถูกต้องไหมเอ่ย เพราะว่าเรื่องนี้เขาพูดถึงร่มเนาะ ร่มเนี่ยมันกลายเป็นนะคะ กลายเป็นอะไรสักอย่างเนาะ of honor นะคะ honor แปลว่าอะไรคะ เป็นเกียรตินะคะ แบบแสดงถึงแบบเกียรติยศอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน แล้วก็ authority เนาะ authority เนี่ยแปลคล้ายๆกับ power นะคะ เหมือนแสดงอำนาจถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน แสดงอำนาจนะคะ แสดงเกียรติยศแล้วก็อำนาจนะ เป็น เป็นร่มเนี่ยกลายมาเป็นอะไรสักอย่างที่แสดงเกียรติยศแล้วก็อำนาจนะคะ in Southeast Asia ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะ แบบอาเซียนนั่นเอง and it could be used only by royalty or จุดๆ officials โอเค เราดูแค่ครึ่งแรกก่อนนะคะ ครึ่งแรกก็คือ it ถึงถึง Southeast Asia เนาะ อ่ะ มันนะคะถูกนำมาใช้ใช่ไหม เป็นอะไรสักอย่างของเกียรติยศแล้วก็อำนาจใช่ไหมคะ มาดู choice กัน สี่สิบเก้า choice แรกนะคะ symbol symbol แปลว่าอะไรคะทุกคน สัญลักษณ์นะคะ Signal นะคะ Signal แปลว่าสัญญาณนะทุกคน สาม message นะคะ message แปลว่าข้อความถูกต้องไหมเอ่ย สี่ style นะคะ ก็ ก็คือ style อะทุกคน แล้วก็ห้า fashion ก็คือ ก็เหมือนแฟชั่นนะคะ อ่ะ รู้เลยนะคะว่าต้องตัดข้อไหนออกก่อนเนาะ เพราะว่าไม่เกี่ยวเลยนะคะ ใช่ไหม อ่ะ ขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะคะ message ใช่ไหมคะ ไม่เหมือนกับ massage นะคะ massage แบบนี้แปลว่าอะไรคะทุกคน message อันนี้ mess อันนี้ mass massage แปลว่าแบบนวดถูกต้องไหมทุกคน ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ระวังอย่าสับสนนะ a message นะคะ ข้อความเนาะ หรือว่า style fashion สัญญาณ signal หรือว่า symbol ร่มมันกลายมาเป็นอะไรคะ มันเป็นกลายมาเป็นอะไรนะคะ ที่แสดงถึง ความมีอำนาจใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรเอ่ยทุกคน อะไรนะแป๊บนึงกับพวกแบบเกียรติยศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แฟชั่นกับสไตล์นี่ตัดออกไปก่อนเลยนะคะ แฟชั่นกับสไตล์นี่ที่จริงก็ก็ได้อะนะคะ ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับอำนาจกับเกียรติยศเนาะ แบบเป็นเทรนด์ใหม่ที่ต้องถือร่มอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบแฟชั่นเป็นสไตล์ได้แล้ว แต่ทีเนี้ยเขาดันมาบอกว่ามันเนี่ยเป็นตัวแทนที่ทำให้เห็นถึงคนมีอำนาจถูกต้องไหมเอ่ย แล้วก็แบบคนที่แบบมีเกียรติยศนะคะ ยศสูงสูงอย่างเงี้ยทุกคน อ่ะ ข้อความก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ คำตอบคืออะไรทุกคนชัดเจนนะ ที่จริงพอแปลปุ๊บ ใครแปลได้เนี่ยรู้เลยใช่ไหมคะ ชัดเจนมาก ข้อนี้ไม่มีให้ลังเลเลยนะ คือ symbol ใช่ไหมคะ เป็นสัญลักษณ์เนาะ เป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ It became a symbol มันกลายมาเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ ของเกียรติยศแล้วก็อำนาจนะคะ ใน Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง ชัดเจนมากนะคะ symbol เนาะ symbol กับ signal นี่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยเหมือนแบบ signal นะคะ เช่น เช่น phone signal นะคะ สัญญาณโทรศัพท์นะคะ อะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือสัญญาณเนาะ signal หรือว่า he sent me a signal นะ เขาส่งสัญญาณมานะว่า เอ้ย อะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้า symbol เนี่ยคือเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์อะไรก็ได้นะคะ ตรา สัญลักษณ์หรือตรา ตราประจำจังหวัด ตราประจำโรงเรียน ตราครุฑอย่างเงี้ยก็เป็น symbol นะ อะ symbol หรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ก็ใช้ได้เนาะ เหมือนกันนะ เรียบร้อยนะคะ ข้อ สี่สิบเก้า นะคะ ตอบช้อยหนึ่งเนาะ symbol ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จดบันทึกความรู้ไว้ ทบทวนง่าย สบายตอนสอบ